ถ้าเบื่อแอป To Do List แบบเดิมๆแล้ว มารู้จักนี่ Bento The Do Less To Do List แอป To Do List ที่บอกว่าวันหนึ่งคุณทำแค่ 3 เรื่องก็พอ ก่อนจะไปรีวิวให้ดูกันแอปตัวนี้เก็บตังค์ด้วยนะครับ ประมาณ 8 เหรียญเนาะแต่มีคนซื้อและคนรีวิวดีมากในหลาย ๆ เว็บไซต์เลย ไปดูกันว่าทำไมแอปที่เก็บเงินประมาณเนี้ยถึงมีคนยังยอมซื้อและยอมจ่ายอยู่ ความเจ๋งของเขาคือเขาเขียนที่หน้าเว็บไซต์นะครับว่าเขาไม่ใช่แอปนะ Bento เนี่ยเขาเป็น methodology เป็นกระบวนการเป็นปรัชญาบางอย่างเนาะสิ่งที่เขาเขียนนะครับผมสรุปให้ฟังง่าย ๆ เลยว่า Bento Principle เป็นแนวคิดหนึ่งที่บอกว่าวันหนึ่งสมมุติเรามี to do list ต้องทำ10 อย่าง 7 อย่าง 8 อย่างทำไม่เสร็จสักทีหรอก มันไม่มีทางทำเสร็จหรอก เราโฟกัสไหมโฟกัสทำแค่สิ่งที่มันสำคัญและมันควรจะต้องเสร็จเท่านั้น บางทฤษฎีบอกว่า 1 วันทำแค่ 1 อย่างให้เสร็จเท่านั้น Bento Principle ก็คล้ายๆกันครับ สิ่งที่ Bento บอกว่าเขามี 3 step 1 คือ pack 2 คือ flow 3 คือ focus คืออะไรไปดูกัน แพ็คครับเขาบอกว่า 1 วันเนี่ยเราทำแค่ 3 task เท่านั้นพอ โดยเขา suggest มาด้วยนะเป็น small medium large เขา define มาเบาๆด้วยว่า small มันคืองานที่ทำแบบเสร็จเร็วๆอ่ะ medium ก็คืองานที่มันต้องใช้ energy ระดับหนึ่งโฟกัสระดับหนึ่งเนาะแต่ไม่ได้เอา attention หรือความสนใจของเราไปทั้งหมด ส่วน large คืองานที่ต้องใช้ deep focus ใช้ความโฟกัสกับมันสูงมากๆเนาะแล้วบอกว่าต้องทำต่อเนื่องมันมากๆเลย ห้ามมี distraction ห้ามมีการประชุมมาแทรกเลย อันนี้คืองานแบบ scale large นะครับเขาบอกว่าเบนโตะ3ชั้นของเขาเนี่ยควรมีแค่ small 1 ชิ้น medium 1 ชิ้น แล้วก็ large 1 ชิ้นเท่านั้น แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรา add งานไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นหน้าแอปจะเป็นแบบนี้ครับ เปิดเบนโตะใหม่ขึ้นมา เราต้องตั้งชื่อเนาะว่าเบนโตะนี้ชื่ออะไร เช่นชื่อว่า today แล้วเราเขียนไป3 task เนาะว่าแต่ละ task คืออะไรบ้าง และเลือกไซส์ของ task นั้นเนาะเพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนคือ task SML เล็กกลางใหญ่นั่นแหละ อันที่ 2 อันนี้เป็นไฮไลท์มากๆ เมื่อกี้แพ็คเสร็จแล้วเนาะ อันนี้คือ flow นะครับ flow บอกว่าวันวันหนึ่งหลังจากเราเลือก medium small large แล้วเนาะ เราต้องดูก่อนว่าวันนั้น energy หรือพลังงานของเราอะเหมาะที่จะทำ task เรียงแบบไหนบ้าง เขามี workflow อยู่ 3 ประเภทมาให้เราเลือก 1 คือ eat that frog อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่โด่งดังอยู่แล้วเนาะก็คือกินกบตัวนั้นซะ หมายความว่ามาถึงตอนเช้าเราฮึบพลังงานแล้วเราทำงานสิ่งที่ยากๆก่อน พอทำเสร็จอีกงาน medium หรืองาน small มันก็จะชิลๆง่ายๆ วันนั้นก็จะผ่านไปอย่างง่ายดายโอเค แต่น่าสนใจมากที่เขามีอีก 2 โหมดมาให้ด้วยคือ climb the summit ก็แปลว่าปีนเขานั่นแหละ feeling มันประมาณนี้เลย medium ไป large แล้วค่อยลงมา small ตอนสุดท้ายก็จะชิลๆ อันสุดท้ายครับคือ slow burn slow burn อันนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าเหมาะกับวันที่ energy เราแบบ มันไม่ค่อยมีอ่ะขอ boost ก่อนหรือเป็นสายที่แบบสายบางวันที่แบบตื่นมาแล้วยังแบบง่วงง่วงงงเงียงงเงียอยู่ เขาเริ่มจาก small ก่อนแล้วก็ไป medium แล้วก็ไปทำ large ตอนหลัง afternoon หรือหลังตอนเที่ยงเนี่ย เมื่อตอนที่เราตื่นแล้ว เรากินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้วมีพลังงานแล้วมี energy แล้ว ค่อยทำ large อันสุดท้าย เท่มากตรงที่มันมีให้เลือก 3 workflow ด้วยเนาะ ตอนที่กดสร้างครับเขาจะให้เลือกว่างานชุดเนี้ยเราจะเป็น workflow ประเภทไหนให้เหมาะกับวันนั้น และสุดท้ายนะครับก็คือโฟกัสหลังจากเรา plan แล้วว่า 1 วันจะทำ3เรื่องทำอะไรบ้าง plan energy แล้วว่า energy ในวันนั้นเราควรจะเรียงงานที่ต้องทำแบบไหนบ้าง เรามาโฟกัสกันครับก็คือเลือก one task mind เลยเขาบอกว่าโฟกัสแค่หนึ่งอย่างตาม flow ที่เราตั้งใจไว้ หยิบขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ทำอันนั้นเลยทำให้เสร็จเลยเนาะเขาแนะนำ criteria มาคร่าวๆด้วยครับว่า small ควรจะทำประมาณ 15-30 นาทีเนาะเป็นงานแบบงานแอดมินงานที่แบบไม่ได้ซีเรียสมาก medium เป็นงานที่ประมาณ 45-60 นาทีนะครับ เป็นงานอาจจะเป็นงานในโปรเจกต์ที่เราทำอยู่เนาะ เช่นอีเมลทำอีเมลแคมเปญทำ Presentation ให้เสร็จอะไรเงี้ยครับ งาน large ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่มัน creative ต้องใช้หัวในการคิดเยอะๆ ยังมีคนเข้ามาแทรก 90 นาทีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เช่น เขียน report ตัดต่อวิดีโอที่เราต้องโฟกัสมีสติกับมันมากๆเลย หลังจากที่เราตั้งเสร็จนะครับธีมด้านหลังที่สวยๆ แบบนี้มันจะเป็น Animate theme ด้วยก็คือมันจะมีการ movement เคลื่อนไหวด้วยเนาะแล้วก็มี focus mode ด้วย เรากำลังจะทำ task นั้นแล้วกดปุ๊บมันก็จะโฟกัสมาแค่ task นั้นคำแนะนำของเขาก็คืออย่าเพิ่งปิดแอป เปิดไว้ตรงนี้เลยเนี่ย เปิดไว้ตรงนี้เลย แล้วมันก็จะจับเวลา timer ให้เราโฟกัสเหมือน Pomodoro เบาๆ พอทำเสร็จก็ติ๊ก done เสร็จมันก็จะขีดค่าให้ เราก็จะยังเหลือ task 2 task ที่เราต้องทำอยู่ แล้วเราก็จะโฟกัสต่อให้มันเสร็จ หลายคนต้องตั้งคำถามหลาย ๆ อย่างเหมือนผมและแต่จริงๆ Bento Methodology ตอบไปหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ เช่น ถ้ามีมากกว่า3 task ทำยังไง หรือถ้าทำ3 task เสร็จแล้วทำยังไง เขาบอกว่าเจ้า Bento เนี่ยไม่ใช่แอป To Do List เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของแอป To Do List หมายความว่าถ้าคุณมีงาน 20 กว่าอย่างเนี้ย คุณไม่ต้องเอามาใส่ทั้งหมด คุณเอามาแค่สิ่งที่มันสำคัญกับวันนั้น 3 อย่างที่คุณอยากทำให้มันเสร็จ ทำแต่ละอย่างเสร็จหรือทำ3อย่างเสร็จ เราก็จะรู้สึกว่าโอเค วันนั้นเราได้บรรลุสิ่งที่เราตั้งใจไว้แล้ว ถ้าเวลามันเหลือก็ไปทำอย่างอื่นแทน เขาก็ flexible มากกว่านั้นด้วยครับ คือเขาบอกว่าถ้าลองเรื่อง small medium large แล้วหรือเรื่อง workflow ที่เขาแนะนำมาแล้ว มันไม่เหมาะหรือมันจะต้องปรับก็ลองปรับให้เข้ากับตัวเอง แต่แนะนำให้ลองใช้วัน 2 วันแรกก่อน หลังจากนั้นก็สามารถปรับตามสไตล์ของตัวเองได้ ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Bento เนาะแอป To Do List สุดพิเศษที่เน้นให้เราวันหนึ่งทำแค่3 task เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่ามันออกมาเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับงานที่เยอะเกินไปหรือ To Do List ที่เยอะเกินไปทำไปยังไงก็ไม่มีวันจบอยู่แล้ว เปลี่ยนมาโฟกัสสิ่งที่มันอยากจะให้ความสำคัญกับมันเท่านั้นดีกว่า และเอาพลังงานมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะผมว่าน่าสนใจมาก 7 เหรียญ 8 เหรียญก็เป็นสิ่งที่น่าลองนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาประมาณนี้เนาะถ้าใครไปลองแล้วดีไม่ดีบอกมาด้วย ผมขอตัดสินใจสักพักหนึ่งว่าอยากจะใช้มันจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าวันไหนได้ลองใช้จริงแล้ว แล้วมันดีแบบที่มันขายไว้ในหน้าเว็บจริง ๆ ก็จะกลับมารีวิวให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ